สุนัขตกหลุมรักปลาหนุ่ม แวะจูจุ๊บทุกวันไม่เว้นวันหยุด เดซี่ น้องหมาพันธุ์ French bulldog วัย แปด ขวบ พบรักแบบพรหมลิขิตชะตาสายฟ้าฟาด กับแฟนหนุ่มที่อยู่ใน บ่อปลา เมื่อ Carrie Bredy เพื่อนมนุษย์ของเดซี่ พาปลาคาร์ฟชื่อแฟรงก์กลับมาบ้าน ประกายไฟรักก็ช็อตปิ๊งปิ๊งจนหัวใจเดซี่วาบหวิวในทันที เดซี่เป็นสุนัขตัวเดียวที่มาเยี่ยมแฟรงก์อย่างสม่ำเสมอ โดยไม่เคยไม่เคยสนใจปลาตัวอื่น และมันมักจะรอให้แฟรงก์ขึ้นมาหา ก่อนจะบรรเลงเพลงจู๊จู๊อย่างดูดดื่ม ตอนแรกคุณเจ้าของนึกว่าเป็นเรื่องบังเอิญนะ แต่ตอนนี้แน่ใจแล้วล่ะว่าสองตัวนี้น่ะ เขาเป็นแฟนกัน แต่ความรักนี้อาจจะเป็นพิษแล้วล่ะนะ เพราะนักวิจัยออกมากล่าวว่า แฟรงค์อาจจะติดเชื้อจากการสัมผัสได้ หากว่าคุณเจ้าของปล่อยให้เดซี่จูจูแฟรงค์ต่อไป แล้วถ้าคุณเป็นคุณเจ้าของ จะยอมให้น้องจูบกันต่อไป หรือว่าจะจับแยก อย่าลืมฝากคอมเมนต์นะ